สวัสดีจ้าเอฟซีมาพบกับสายนี้แล้ววันนี้สายนุกับพายเอฟซีมาดูบรรยากาศลิมตะลันตะลิงแคมน้ำจีบวงไฟแล้วก็ให้เอฟซีได้อยู่ได้ดูหมู่บ้านเก่าแก่นี่ของบ้านโพวะของบ้านนั้นมาใส่ในเงินสองจำหลังตั้งแต่สายนุเกิดมากเลย อือ่ความไรก็เห็นเนี่เขาเจ้าก็ยังหักษาไว้ที่เกนะ้าเนี่ยั้งน้าเฮือนก็ขายเครื่องไปนีนะ่เละตอนจอนงูยังน้อยก็จังควานได้เอฟซีอนะ่ะกระกะหลังสีบัวนะคือกันนะอันนี้ตั้งแต่เมืองมาหาไซตตั้งนะมันจะเปลี่ยนโรงแรมโรงแรมสี่สิบปีแล้วพระเจ้านะอ่ะน้อเลยสี่สิบปีหนะ้าสิบปีเนี่ แต่ตอนนี้มันล้างแล้วไอีเจีโรงแรมล้างอ่ะคนบริพักบริสาวอยู่นะเขาก็ะเซถ่ายอยู่พนักถ่ายชาวเนียขอไปถ่ายเบื้องเปลนโรงแรมล้างเบื้องต้นถ้าชาวเนียจะลองไปถามเขาให้เบื้องดักเขาให้ถ่ายแหละจะติดตามคลิปชาวเนียรด้วยไอ้เี เขบบาบอยห้ถ่ายแล้วก็จุ๊บเขาหน้าจะบ้อยถ่ายแล้วขอเขอาไว้ให้เป็นที่ทำการของนายบ้านเราบอกมันล้างแล้วบมีผู้คนมาเศร้าแหละจริงมันก็นเป็นตัวเมืองใจกลางตัวเมืองได้หนิเอฟซะเดีอส่วนหนึจะลองอย่างเละเบง เขายังอนุรักษ์มากษัตไว้ที่เก่าบ้านกาเก่าแก่น้ำท่วมก็ขาบุญยอมย้ายบ้านเอพีเย้ยขาก็อยู่นี่แหละขาบุญยอมย้ายแต่ ngoài khỏi thốt có phải FC xin lên lại uhm, nói Vì thì ban sẽ bán, nó sẽ hiểu bán, นี่ก็จะเป็นวัดนี่บมเมนต้นตาลไอศีรต้นล้านมีต้นเดียวในเมืองหาไซน,นี่ก็จะเป็นวัดเป็นที่เดินเล่นที่มาเล่นของเด็กๆที่ล้มโพต้นโพต้นนี้ก็ะจะเป็นวัด วัดครูบ้านครูเมืองวัดเก่าเก่วัดเสนใซ่เมืองอนเพิ่งกับซักซิดไทรมาบ้ามาบุญยังกระไดเด็ซีตอนชำนูญยังน้อยฮะอยู่ที่วัดอันแห่งนี้มาบ้ามาบุญเรื่องการงานยังกระไดมัดเลยเดี๋ยวนี้บมสูเห็นคนมาโมสูเห็นคนมาเนาะเอซีเนาะ ดรือว่ามันไปตามการเวลาไปตามยุคสมัยแลย้วกัมันมีหลายสถานที่มันมีหลายอันนั้นมาแต่ทุกปีเนาะคนมันก็ลางลายไปหลายบ่อนไปดูทุนที่ดูโรงแรมนะกะเป็นโรงแรมพีซิงและถ้าคืออยู่ประเทศไทยเนี่ยบุมมีคนมาฝั่งมาเ้าเนาะจรจี

ใช่ไอจีเดบ่งบ้านเก่าแก่โรงแรมเก่าแก่นาะ้ามีโอกาสตอนนี้จะไปถ่ายายั่ไงไอจีเดบงญหรอบายผูกกันไหมคิดต่อไป